และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเหตุการณ์เฉียดตายครั้งที่ 3 ของผมแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้นี่หน้างานจริงๆ โคตรระทึกเลยนะ เหมือนในหนังเลยอะทำเป็นฉากหนังได้สักเรื่องหนึ่งเลยนะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะความประมาทเลินเล่อของผมเอง ด้วยความที่อายุยังน้อยก็เลยห้าวประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องกันเลยครับ เหตุการณ์นี้นะก็เกิดที่หน้าอ่าวพร้าวรีสอร์ทเหมือนเดิมเลยนะ วันที่เป็นวันเสาร์แดดเยอะมากบ่ายประมาณบ่ายโมงบ่ายสองคนเต็มหาดเลย จำได้ว่าตอนนั้นนะมันคนคึกคักมากเลยนะ คนเยอะมากฝรั่งอะไรหู คนเยอะนอนอาบแดดนอนเล่นเตะบงเตะบอลกันเต็มหาดเลย แล้วก่อนหน้านั้นนะผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะชื่อว่าไอ้สู้นะ มันก็ขับเรือยางอ่ะไปส่งแขกดำน้ำก่อนหน้านี้แล้ว คราวนี้มันก็ถึงเวลาที่จะต้องไปรับแขกดำน้ำกลับมาเหมือนเดิมนะ แขกดำน้ำประมาณ4คน จุดที่เราไปรับเนี่ยมันจะมีทุ่นบอกอยู่ว่าเป็นจุดมีคนดำน้ำอยู่ ผมรู้เข้าผมก็เลยอาสาบอกว่าเดี๋ยวขับเรือไปรับให้เอง ก่อนหน้านี้ผมเคยขับแค่1ครั้งหรือ2ครั้งเองนะ มันก็ไม่ได้ขับยากอะไรหรอก แต่มันเหตุมันเกิดเพราะว่าความประมาทความห้าวของผมเองนะ ที่อยากจะโชว์แขกโชว์การขับเรือแบบซิ่ง ลักษณะเรือยางก็จะคล้ายๆอย่างในภาพนี้เลยนะ แต่ว่าเล็กกว่านี้นิดหน่อยนะ มีเครื่องอยู่ท้ายเรืออยู่เครื่องหนึ่ง แต่เป็นเครื่องรุ่นเก่านะ ไม่ใช่เครื่องแบบนี้ จะเป็นที่มีใบพัดหางเสืออยู่ใบหนึ่งพอขึ้นเรือยางได้ปุ๊บดึงเชือกสตาร์ทหลายทีอยู่ จนเครื่องติดปุ๊บก็เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแล้วก็ออกไปรับนักดำน้ำเลย ก็ขับตรงไปอย่างซิ่งเลย แบบโชว์แขกเต็มที่อ่ะ ก็ขับแบบชวีชวาดด้วยนะ ซ้ายทีขวาทีอย่างห้าว คิดว่าคงมีคนมองเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย อย่างแบบอย่างอวดอ่ะ โอ้โห ตอนนั้นอย่างโชว์อ่ะ ประมาณว่า โอ้โห ซิ่งว่ะอะไรอย่างงี้ พอถึงตรงหัวโค้งที่เราต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมเราก็ทำเป็นเหมือนแบบขับรถเลยนะ ตีออกไปซ้ายทีนึงก่อนเว้ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยหักขวาแบบปาดปื๊บแบบดิฟอะอะไรอย่างงี้ พอทำไอ้ท่านี้แหละ เพียงเสี้ยววินาทีเลยนะ จู่ๆเราก็ตกน้ำเลย หลังเราฟาดน้ำตูมแบบเสี้ยววินาทีอะ คือแบบไม่ทันได้งงอะ ตกน้ำไปเรียบร้อย พอตกน้ำลงไปปุ๊บ โดนน้ำเย็นๆปั๊บ สติเริ่มมาโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นก็รีบมองไปที่เรือก่อนเลย ก็มองสังเกตเรือ อ้าว เรือมันยังสตาร์ทมันยังใบพัดยังหมุนอยู่นี่ นะ ตอนที่เราตกลงมา แต่ว่าเรือมันน่ะหมุนเป็นวงกลม คือสตาร์ทคันเร่งอ่ะมันค้าง ก่อนเราจะลงมา มือมันไปโดน ไม่รู้ทำยังไงเลยคราวนี้ ก็พยายามมองหาให้คนอ่ะ มีใครมองบ้างไหม แต่ก็คนมองเยอะจริงแหละคราวนี้ มองกันเต็มเลย ในใจก็คิดว่าเรือมันหมุนน่ะ แต่ว่าระยะหมุนของมันน่ะ เหมือนมันค่อยๆหมุนเข้าไปจะชนหินน่ะ ขาดอีกประมาณสัก30เมตร 20เมตรนี่แหละ มันก็หมุนไปหมุนไป ก็คิดในใจนะ อุ๊ย ถ้ามันไปชนกับโขดหินนี่หลายตังอยู่นะ ก็กลัวจะเสียเงินเลยๆ ทำยังไงดีใช่ไหม คราวนี้ก็เลยคิดว่าไอ้ปุ่ม play ที่นั่นอ่ะเราต้องขึ้นไปบนเรือให้ได้เลยแล้วไปกดปุ่ม stop ที่มันเป็น stop start อ่ะนะเป็น auto อะไรปุ่มประมาณเนี้ยคราวนี้เรือมันก็วนไปวนไปเป็นวงกลมอ่ะใกล้โขดหินเข้าไปทุกทีเลยไอ้เราก็กลัวเสียเงินไม่รู้ทำยังไง คราวนี้ไอ้ตรงเรือยางข้างตรงขอบข้างบนอ่ะมันจะมีห่วงให้เราอ่ะเอามือจับได้นะฝั่งละ2ห่วงซ้าย2ห่วงขวา2ห่วงเราก็คิดเองว่าเฮ้ยเราแข็งแรงพอว่ะรอให้หางเสือเนี่ยมันห่างๆเราแล้วเราว่ายน้ำเข้าไปจับไอ้ห่วงเนี้ย แล้วก็กระเด้งตัวขึ้นไปบนเรือเพื่อไปกดปุ่ม stop ให้เรือมันหยุด แล้วจังหวะนั้นเนี่ยมันไม่มีเวลาให้เราคิดนานแล้วเราต้องรีบคิดรีบทำและไม่มีเวลาไต่ตรองก็เลยเอาวะพอจังหวะได้ก็ว่ายน้ำ speed เข้าไปเลยนะแล้วครั้งเดียวครั้งแรกเลยก็จับห่วงได้ซ้ายมือซ้ายจับห่วงซ้ายมือขวาจับห่วงขวาได้2มือเลยทำได้ตามแผนหลังจากนั้นแผนต่อไปคือต้องกระเด้งตัวขึ้นไปบนเรือให้ได้ปรากฏว่าพยายามกระเด้งตัวดันตัวขึ้นบนเรือเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้เพราะน้ำที่มันสวนเรือมามันก็แรงดันตัวเราลงน้ำส่วนเราก็ไม่ไหวพยายามดีดคงดีดขาดิ้นทุรนทุรายก็ไม่ขึ้นไปบนเรือทำยังไงก็ไม่สำเร็จขึ้นเรือไม่ได้ทีนี้ทำยังไงแผน3ก็ไม่มี แรงมันจะหมดเต็มที่และแขนล้ามากๆสุดๆจนต้องยอมแพ้ปล่อยมือพอปล่อยมือสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดก็เกิดขึ้นมีบางอย่างฟาดตรงสีข้างด้านซ้ายของลำตัวของผมลงไปในน้ำผมก็งงมากทำอะไรไม่ถูกแต่ก็ได้พยายามว่ายน้ำขึ้นมาบนผิวน้ำอีกครั้งคิดในใจว่าเรือพังก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวก็ใช้หนี้เขาเอาแล้วกันดีกว่าเราตาย ไม่คุ้มกัน แต่ก็ทำใจปล่อยมันจู่ๆก็รู้สึกเสียวแวบที่ใต้จักแร้ข้างซ้ายเอ้ยมันเป็นอะไรวะแสบๆก็เลยเอามือ จับเข้าไปดูเสื้อปรากฏว่าเสื้อขาดแล้วนิ้วเราอ่ะ ก็ไปจับโดนแผลเรามีรอยบาดลึกเข้าไปใต้จักแร้บวกกับความเหนื่อยล้าแล้วก็เห็นเลือดด้วยแรงเริ่มหมด ก็เลยได้แต่ลอยคอรอให้คนมาช่วย แล้วสปีดโบ๊ทของรีสอร์ทก็ได้ขับมาช่วยผม โดยขับเรือมากั้นกับเรือยาง คนหนึ่งก็ลงไปที่เรือยางจัดการเรียบร้อยแล้วนำตัวผมขึ้นเรือสปีดโบ๊ทไปส่งที่บ้านเพ แล้วก็มีรถพยาบาลจอดรออยู่ไปส่งที่โรงพยาบาลระยองต่อ ด้วยความห้าวบวกกับความคึกคะนองของผมนี่ผมเกือบได้ไปเล่นกับโพไซดอนใต้ท้องทะเลแล้วนะในวันนั้นน่ะ ถ้าวันนั้นใบหางเสือเนี่ยมันไปปาดที่คอผมหรือว่าที่บริเวณศีรษะเนี่ย วันนี้ผมอาจจะไม่ได้มาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังก็ได้ หลังจากที่ผมได้รับการช่วยเหลือเรียบร้อยใช่ป่ะ แล้วก็ข่าวดีก็คือเรือยางมันไม่ไปชนโขดหินนะทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วก็เขาก็ไปรับแขกดำน้ำกันผมก็ไปโรงพยาบาลโชคดีมากนะที่วันนั้นนะผมใส่เสื้อไนล่อน เสื้อมันก็เลยช่วยได้เยอะเลยแล้วแผลมันก็ไม่ลึกมากนะ แต่แผลมันค่อนข้างน่ากลัวนิดนึง กว่าจะหายก็เป็นเดือน 2 เดือนอยู่ แล้วหลังจากนั้นนะผมก็ไม่แตะเรือพวกนี้อีกเลยนะ ไม่ขับเรืออะไรทั้งสิ้น แหยงเลย กลัวไปเลย และนี่แหละครับก็เป็นเหตุการณ์เฉียดตายครั้งที่ 3 ที่เกาะเสม็ดของผม ด้วยความห้าวไม่เข้าท่าอยากแอคชั่นอยากโชว์นู่นโชว์นี่เกือบได้ไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว ก็จบไปสำหรับเฉียดตายครั้งที่ 3 นะครับ ผมยังเหลือเฉียดตายครั้งที่ 4 ที่เกาะเสม็ดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้กับน้าเด่นchannel ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกเพียบเลยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ